สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel วันนี้ไปเที่ยวกัน ต่อจาก part ที่สองนะครับ หมู่บ้านอีตองนะครับ ผมเดินทางจากหมู่บ้านอีตองมาสู่สะพานมอญนะครับ หรืออำเภอสังขละบุรีนะครับ จะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เส้นทางที่เราใช้ในการเดินทางก็ดีนะครับ ไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของฝนนะครับ อันนี้จะต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังเป็นหลักนะครับครับ จากตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเดินขึ้นเขานะครับ แล้วก็จะเป็นถนนสวนเลนกันนะครับ จะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถนนลื่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ อาจจะต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ไหวนะครับ ก็พยายามค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นทางเขาขึ้นชันมากเลยนะครับจากตรงนี้อีก สามร้อย เมตรข้างหน้านะครับ จะเป็นโค้งอันตรายแล้วก็ควรใช้ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เป็นใช้เกียร์ต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเกียร์คลัตช์นะครับ หรือรถมีคลัตช์ก็ใช้เป็นที่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ให้ใช้เกียร์ D นะครับ ก็พยายามค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ให้จอดพักตรงข้างทางก่อนก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันคลัตช์ไหม้นะครับ แล้วก็เบรกไหม้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะชันมากๆเลยนะครับ จะต้องใช้เรื่องของความทักษะนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งนะครับ แล้วก็การใช้เบรกนะครับ ถ้าเราใช้เบรกมากๆนะครับ จะทำให้เบรกร้อนแล้วก็จะไม่เกิดการจับของตัวดิสเบรกกับผ้าเบรกได้นะครับ ระวังกันนิดนึงนะครับ จากตรงจุดนี้นะครับก็ถึงตรงจุดยอดเขาของทางขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ต่อไปนะครับจะเป็นทางลงลาดชันมากๆเลยนะครับ จะต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นถนนสวนเลนอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเกาะกลางกั้นระหว่างซ้ายกับขวานะครับ จะต้องใช้ความเร็วในการลงเขาระดับต่ำเลยครับ ใช้ Engine Brake เป็นหลักนะครับ ครับเพื่อนๆ เมื่อเราทำการลงเขามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นที่หน้าจอนะครับ เราจะเห็นเหมือนเป็นหมอกหรือเป็น อ่า ควันอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ใช่เป็นพลังงานบางอย่างนะครับ ก็จะเป็นไอ้น้ำที่กระเซ็นจากล้อหน้าคันข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันทำให้เลยเป็นเหมือนเป็นละอองน้ำที่เข้ามาที่เลนส์กล้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจากตรงจุดนี้ก็จะพาไปชมจุด อ่า กางเต็นท์ของวังกะแคมป์ อำเภอสังขบุรีที่สะพานมอญนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่สะพานมอญ อำเภอสังขละบุรี เย้ มาถึงกันแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวธรรมชาติข้างทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานมอญนะครับ หรือจะเป็นการกางเต็นท์ที่วังกะแคมป์นั่นเองครับเพื่อนๆ เย่เย่ยินดีต้อนรับสู่วังกะแคมป์ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศข้าง เอ่อ รอบข้างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานมอญข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศกันนะครับ มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพารับชมบรรยากาศรอบๆสะพานมอญกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาได้นะครับ ก็อากาศที่ค่อนข้างจะเย็นนะครับก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับ ของกินก็มีมากมายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนในการกางเต็นท์กันนะครับ ตอนนี้ก็มีเต็นท์หลายแบรนด์เลยนะครับ โดยเฉพาะ เค ทู นะครับ ก็มีหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีชมพูนะครับ มีหลายสีมากๆเลยนะครับ รวมสีเหลืองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกลางคืนกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่วันใหม่ฟ้าสดใสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ฝนตกเลยนะครับ หนักๆเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่เราเดินทางกลับครับ ก็ได้แวะผ่านน้ำตกเกิงกระเวียนะครับ เป็นทางผ่านขากลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำตกเกิงกระเวียกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ อาจจะเป็นน้ำที่มีสีขุ่นหน่อยนะครับ โอเคครับ แต่ว่าก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำป่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงผมก็ขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ไปเที่ยวกันในช่อง YouTube Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ